ล้างก็ไม่หาย มันแค้นมันเจ็บ
เน่เน่เน่แค้นจริงหรือเปล่าแค้นจริงหรือเปล่า
รุ่นนี้ยังโดนจูบอีกอะ
แล้วอะไรของมึงเราเนี่ย
ฮะ
มึงอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูออกมาเช็คว่าฉากนี้กูออกถูกหรือเปล่า ถ้าพ่อกูเดินออกมาด้วยแสดงว่าใช่เอ๊ะนี่ไม่ออกอ่ะคงต้องเข้าไปก่อน
เออ
ใช่
ฮะ
ดูไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ไหม
เออ
เออ
ปกติก็เล่นบ่อยนะเรื่องนี้แต่ว่ามันมันมันแปลงไปเยอะ
เขาเสริมเออ
ออกมาถูกใช่ไหมเนี่ยอ่ามาเดี๋ยวหลานมาแล้ว
อย่าไปเครียดอย่าไป
เครียดสิเรื่อง
คุณ
เครียด
มัน
กาหลงจ๋า คุณกาหลง กะเลวกะลามาหา จำได้ไหมเนี่ยใครจำได้ไหม
มึงมากับใคร
หน้าแก่ๆอย่างนี้ทำไมจะจำไม่ได้
ก็คนที่ฉดเธอขึ้นเก้าอี้ไง ก็ข้ามมา
มีความดีมีความดี
ละหลานไปไหนเนี่ย
มาทำไม บ้านนี้ไม่ต้อนรับ
โต โตเว้ย
กูกูอยู่นี่
แล้วย่องอะไรไปไงเนี่ย
ก็มาแล้วเนี่ยแกไม่ดูเขาเอง
แต่ก็มา แต่ก็เมื่อกี้แล้วสุ่มๆออกมา เข้าไปคุยเขา
หลง หลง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 
เสียงใคร เสียงนี้ มันเหมือนชินชินหูอีตอนที่กำลังของขึ้น
เสียง โต
กำลังเครียด
เสียงโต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  หลง
เสียงคนเจ้าของรอยจูบหลง
อันนี้ก็โป๊ะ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 ก็ไม่ได้เว้ย
หน้าด้านมาทำไมมาทำไมที่นี่ที่นี่ไม่ต้อนรับ
ใจเย็นหลง
กลับไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาดี ไม่ได้มาร้าย จะมาลือฟื้น
หรือฟื้นอะไร
เป็นไม้มาตั้งหลายปีแล้ว เป็นไง ยังมีความรู้สึกบ้างไหม ถ้าไม่มี เดี๋ยวจะช่วยจุดชนวนให้
พูด
ไม่ได้แล้ว
พูดอย่างนี้เห็นเราตายด้านใช่ไหม
เข้าบ้านใครไม่ได้เลยคนจะปีนขึ้นหลังคา
ทำไม
ทำไม
เอ้าเตรียมขึ้นคานไง
โอ้โห แหมทำเป็นดูถูกชะ
ยังมีลูกได้ไหมในรุ่นเนี้ย
ทำกิฟต์
อ๋อกิฟที่ว่าเอาใส่เด็กมาใส่แล้วก็เขย่าเขย่าในโหลนะ
ตัง ใช่จะมางอแล้วไงจ้างก็ไม่ดีไม่ดี ยังไงก็ไม่ดี
ฉากนี้มีลำตัดไหม
คนละคนละตอนละ
ไม่มีนะ จะได้ท่องไว้ไง
ไม่ ไม่ไม่ด่ากันแล้วฉากเนี้ย
โอ้กุศล
ไม่แน่นะ
แม่หวานไม่เชื่อ
โอ้โหนี่ มีเพลงเที่ยว มีคำว่ากุศล โอ้โหนี่
เขาขอมานะเนี่ย
เหมือนวันพระเลยอะ เพลงอะไรเนี่ย
กุศ
เขาขอมาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กุศลไม่ใช่โกศล
ขอมา
เพลงของใครเนี่ย
ใครวะ
รวมดาวรวมดาว
รวมดาวอ๋อรวมดาวเด็ดเพชรพิจิตร
ไม่ใช่รวมดาวสมัยก่อน
รวมดาวเด็ดเพชรราชัน
ตกลง
แน่นะบอกก่อนนะ ท่านผู้ชมนี่มีทั้ง รุ่นเก่า
ใช่
เออ
รุ่นกลางแล้วก็มาวัย
ถูก
ใช่
รุ่น
ใช่
อ่า
วัยรุ่นอาจจะไม่รู้จักกับเพลงพวกนี้
ครับ
โอ้
แต่รุ่นนี้น่ะดังมากเพลงนี้
เขาว่าคนฟังเพลงรุ่นนี้ตายหมดแล้วมั้ง
เอ อ เนี่ยอุ้ย
ยังสิ
ยังอยู่เออ
ท่านผู้ชมเนี่ยเขานั่งเป็นแรงใจอีกเยอะมาก เขาขอมาใช่ไหม
ใช่เพลงนี้ไหม
เพลงเพลงนี้เพลงรุ่นไหนนะ แต่แก้วตาเขาร้องได้ปาแก้วตาเขารุ่นลูกอะ
ลูกใครเล่า
ลูกคิดก็กิ๊ก
สันดาน
โอ้กุศล ดล ให้มา พบเจ้า
เคยเห็นอย่างนี้ไหม
ยังอ่อนยังเยาว์ วันเจ้าดวงจิตแม่
ไอ้ไอ้นี่กล่อมลูกแล้ว ไอ้นี่เพลงกล่อมไป
ใช่ไหมป้า
ไอ้คนละเพลงกันแล้วเนี่ย
ทำนองคล้ายกันนะเองไม่ใช่
กูยิ่งเกรงเนื้ออยู่
คนละคนละเพลง เอาใหม่ใหม่
โอ้ กุศล ดล ที่มาพบเจ้า
แหมหลายบทบาทจังนะ
ใจที่ยังร้อน เผา ความรักรุมเราคลั่งไคล้
น้ำคำรักของคน